สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับนี่ก็มาส่งงานนะครับ เป็นตัวไมค์ค่าย PK นะครับ ลูกค้าส่งมาให้เราซ่อมนะครับ อาการ กด พี ที ไม่ติดนะครับ ส่งมาพร้อมกับเครื่อง เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ ส่งมาพร้อมเครื่อง เอฟ ยี่สิบห้า เลย ก่อนอื่นบอกก่อนนะครับ ไม่ได้เป็นการโจมตีหรือ อย่างใดนะครับ อันนี้เป็นของค่าย PK นะครับ ทางลูกค้าเขาก็ เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อกลับมาทางค่าย PK โดยตรงนะครับ ซื้อมากับลูกค้าท่านอื่น แล้วก็ ส่งมาให้เราซ่อมนะครับ ด้วยอาการกดคีย์ไม่ติดนะครับ สาเหตุ ที่ลูกค้าส่งมาทั้งคู่ก็เพื่อจะตรวจเช็คดูนะครับ ว่าตัวเครื่องมีปัญหาหรือว่าตัวไมค์มีปัญหาสรุปไมค์มีปัญหานะครับ อุปกรณ์เสีย ก็เลย มาทำคลิปวีดิโอทดสอบให้ดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายรูปสวยๆครับทำเป็นคลิปเลยดีกว่า ง่ายดีครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบในโหมด Echo นะครับ
พี่ดีใจแทนส้มนะมากเลย พี่แอบแอบน้ำตาไหลอะเพราะว่า เรามีความรู้สึกคนเป็นแม่
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
เก่งมากเลย ทำหน้าที่ลูกที่ดีหน้าที่แม่ที่ดีก็อย่างสมบูรณ์
จะดีเลย์หน่อยนะ
เมื่อสักครู่นี้ที่หนูบอกว่าเพลงนี้มันยาก
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
โอ้ร้องยาก จริง
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
ๆหนูไม่คุยได้แต่เป็นคนที่เก่ง
ทดสอบ test หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ ทดสอบ test หนึ่งสองสามสี่ห้า ที่อินเทอร์เน็ตที่ร้านมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็ delay หน่อย ทดสอบ test ทดสอบทดสอบ ทดสอบ test ทดสอบทดสอบ อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ย้ำนะครับว่าไม่ได้เป็นการโจมตีนะครับ ทางลูกค้าเขาก็ อาจจะไม่รู้จักค่ายนี้หรือว่าอาจจะไม่ได้ รู้จัก ส่วนตัวหรือว่าอาจจะไม่กล้าเอาเครื่องไปตรวจเช็คนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อขายโดยตรงกับทางค่ายนะครับ ก็เลยส่งมาให้เรา เป็นลูกค้าที่ซื้อขายเครื่องกันอยู่ประจำแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมอยู่ประจำนะครับ ก็ ไม่ได้เป็นการโจมตีนะครับ ก็ทำการซ่อม ตามปกตินะครับ ที่ลูกค้าส่งมาในอาการที่กด พี ที ไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ